หากุญแจรถ
เอา เอาเดี๋ยวก็
เมื่อกี้เก็บไว้ที่ของมาเก็บที่รถรอบ
เอากี้เกิดเออเอากี้เอาของมาเก็บรถรอบนึง เดี๋ยวน้องกันลูก เออเจอแล้ว แหมพอจะยี่สิบหน่อยทำเป็นหลงลืมนะ นะพอจะยี่สิบหน่อยทำเป็นหลงลืมนะ โอ้ยมีหล่นไป ไม่หล่นมันมันไม่มีช่อง อันนี้ไง อ้าวเดี๋ยวลืมอีกกุญแจ มืดแต่ตรงเนี้ย
มืดมืด
ไปไปตรงไฟเลยดิ
เหมือนคนเป็นโรคเลยพี่ผู้ เหมือนคนเป็นโรคเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิวขึ้น เดี๋ยวสิวขึ้น
ไปอยู่ตรงนู้นก็ได้
ตรงนี้มันสว่างไหมเนี่ยเนี่ย
ตรงหน้าท่านี้ได้ไหมอะนาย ไปไหนข้างหน้าหน่อย ติดตาม